สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ค่าครองชีพก๊าซหุงต้มเตรียมขึ้นราคา 1 กุมภาพันธ์ กระทรวงพลังงานเลิกตรึง วันที่ 6 มกราคม 65 นายกุลิศสมบัติศิริ ปลัดกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงพลังงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำกับดูแลราคาพลังงานทั้งค่าไฟฟ้าและราคาน้ำมันในปี 2565 ซึ่งกรณีของราคาน้ำมันยังยืนยันที่จะตรึงดีเซลให้ไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรถึงสิ้นเดือนมีนาคม แต่สำหรับกรณีตรึงราคาก๊าซหุงต้ม LPG ที่ราคา 318 บาทต่อถัง ขนาด 15 กิโลกรัมจะสิ้นสุดเดือนมกราคมนี้ หลังจากนั้นจำเป็นต้องทยอยปรับขึ้นราคาแบบขั้นบันได เพื่อลดภาระของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ทั้งกรณีค่าน้ำมันดิบปัจจุบันยังอยู่ที่ระดับราคา 78 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล รัฐบาลยังคงตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้เหมือนเดิม ที่ระดับราคาไม่เกิน 30 บาทต่อลิตร ซึ่งจะมีการบริหารจัดการด้วยเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาช่วยดูแลประชาชนอย่างต่อเนื่อง ก๊าซ LPG หรือก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือน ถึงวันที่ 31 มกราคม 65 ถึงเวลาที่จะต้องขยับราคาขึ้น โดยในเดือนกุมภาพันธ์จะมีการปรับราคาก๊าซหุงต้มในรูปแบบทยอยขึ้นเป็นแบบขั้นบันได ซึ่งจะขึ้นเท่าไหร่อยู่ระหว่างการเสนอคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.พิจารณา ส่วนการอนุมัติให้กู้เงิน 2 ล้านบาท มาใช้ในกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อดูแลราคาน้ำมันก็น่าจะเพียงพอ หากไม่พอก็สามารถกู้ได้อีก 10,000 ล้านบาท นายกุลิศกล่าว นายกุลิศย้ำว่าในส่วนของการดูแลค่าไฟฟ้า ที่ปัจจุบันราคาน้ำมันผันผวน และราคา LNG สูงขึ้น อีกทั้งในช่วงเดือนเมษายนจะมีการเปลี่ยนผ่านผู้รับสัมปทานแหล่งก๊าซเอราวัณนั้น จะไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ ให้มีการผลิตไฟฟ้าไม่เป็นภาระประชาชน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ